เออค่ะ ไปขึ้นรถเอาเอาแว่นตาพ่อไปด้วย เอาแว่นตาพ่อไปด้วย นี่ไง ใช่ไหม เอาผ้าไม่ต้องเอาไปค่ะผ้าน่ะ ผ้าไม่ต้องเอาไปค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
เอาผ้ามาค่ะ
โอ๊ย ไปแม่
เอามาค่ะผ้าจ้าเอาแว่นตาไปให้พ่อนะ ของพ่อบอก
ของหนู
หัวของแม่ ไปไหนอะ โอ้ยบางนะ แรงแว่นตาไปพอแล้ว ของของแม่ของแม่ คนนี่ตกแท้ อืม
ไปด้วยไหม
โอ้ยมาคือกระปูสองตัวแดงงองแงงงองแงงน้ำกันแท้เนาะ
ใช่ ของแม่ไปให้แม่ไป
เอาไปให้แม่พนาของแม่
บายบายไปแล้วเด้อพอไปแล้ว
พ่อไปแล้ว บ๊ายบาย มาส่งพ่อ เออพ่อบ๊ายบายพ่อ บ๊ายบายอยู่ข้างในนี่แหละไม่ต้องออกไปจุจุ๊บจุจุ๊บ จุจุ๊บก่อน
mini heart ก่อน
โอ้ยบ่แล้วดอกแอนเลย
mini heart mini heart ก็พอ mini heart
เข้ามาเข้ามาเข้ามาข้างในเออเข้ามาข้างในบ๊ายบาย
พอแม่
ฮะ บอ
อยากบอกภาษาอย่าง
บ๊ายบาย
เพื่อนเด้อ
เปื้อนเด้อเปื้อนเด้อ เปื้อนเด้อ ป้า <coughs> ถึง
เอาฝากบ้านเลย
ไปเลย
บ้าน
บ๊ายบายส่งพ่อไปทำงานแล้วไปไกลบุรีรัมย์
ปล่อยไปบุรีรัมย์
เอาพ่อไปไหนนี่ โอ้เลย โอ้ทางนี้สกเออทางนี้มาแล้วนี่ บุรีรัมย์ต่อเลยนะคะ <laughs> สกลไปแล้วไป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 ลูกไปเดินไป เดินไปเดินไป
ไหนไอ้นี่ไม่เห็นดังเลย
อืมเดินไป
เขย่า
เขย่าก่อน เอาเช็ดเช็ดตีนหน่อยเช็ดหน่อยนี่เช็ดอ่ะเช็ดอ่ะเหยียบอ่ะอ่ะโอเคไป
เขย่า
พี่พลอยเช็ดตีนหน่อยเช็ดเท้าหน่อย
ไม่เจ็บแล้วไปแล้ว
เออ พี่พลอยเช็ดหน่อย เช็ดเท้าหน่อย
ใครสวยยกมือขึ้น
ใครสวยเหรอคะ ใครสวยเหรอคะ ใครสวยยกมือขึ้นเหรอคะ
มองก็ต้องใส่ดอกโอเค แม่เอาไว้ในตู้นะ แม่เบียน ขึ้นไปกวดให้ก้อนไปเลยจ้ะสามร้อยรอบ
จ้า ไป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 ลูกไปแม่เมียน อุ้ย ถือถืองานดูหลายโอ้ย เกได้แม่แต่งหน้านะหนูเข้ามานั่งทางนี้นะลูกนะ จัดหนูมาทาง โอ้โห
ปล่อยไม่น่าจะได้
เออแต่งหน้าหน่อยเขาบอกแต่งหน้าหน่อย มาขอแต่งหน้ากับแม่หน่อย
กลัวกลัวกลัว
โอ้งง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 ง อ่ะบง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  จับเออจับปุ้งเอ้ย จับปุ้งเอ้ยใครเสียงดังเมื่อกี้นี่
ใครกลัว
จับปลาปลาปุ่ม เออ เออปอยเออแม่แม่พลอย โอ้ขาดใครขาดผู้ใด